เพิ่งไปมิลานมาครับ
มิลานมิลานมิลาน
มิลาน พร้อมไหมคะ ไปนะ อ่ะคุณบูคะแฟชั่นที่มิลานใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ล่าสุดไปมิลาน fashion week ครับก็สนุกมากแล้วก็ที่นั่นก็อากาศดีมาก
อืม อืม
ส่วนโชว์ที่ผมไปดูก็โชว์ดีมากๆแล้วก็เสื้อผ้าสวยทุกชุดเลยครับ
อืมประสบการณ์ครั้งนี้เป็นไงบ้างคะในการไปร่วม
โหตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้ไปมิลาน
อืม
fashion week แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับคอสด้วยครับก็สนุกมาก
ครั้งแรกมันต้องทำการบ้านขนาดไหนคะ
ทำการบ้านเตรียมตัวยังไงเหรอครับก็ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนกันครับอย่างเช่นก่อนเดินทางอย่างเงี้ยผมก็มีไปเตรียมตัวแบบตัดผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs> เริ่มตัว
เสริมหล่อตัดผมหน่อยใช่ครับ
เออ เสริมหล่อเออ ซ้อมดงซ้อมเดินมีไหมครับคุณ
ซ้อมดงซ้อมเดินเหรอครับมีบ้างครับนิดนึง
อืม เออความหล่อนี่ก็คือพกไปอยู่แล้ว
ผมไป
ต้องพกความหล่อไปเพิ่มไหมคะ
<laughs> เอ่อก็มีพี่ๆช่างแต่งหน้าทำผมเขาก็แบบว่าเสริมหล่อให้เราครับ
อืม อืม
อย่างที่เหมือนเราได้เจอคนดังหลายๆคนด้วยไหมคะ
ไป
เอ่อก็มีเจอเหมือนกันครับก็ในงานก็มีพี่อันโบยอนมีพี่
อืม
นานะที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับก็เจอหลากหลายศิลปินมากครับ
อืมเป็นไงพอได้เจอแบบศิลปินต่างชาติ go inter ไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงครับ feel นั้น
ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
อืม
เจอเขาแล้วก็แบบทุกคน friendly แล้วก็ nice มากๆแล้วก็ nice กับเรามาก
คุณขนไปกี่ลุคคะ
ผมเหรอครับเอ่อล่าสุดที่มิลานเนี่ยประมาณ สามลุคครับ
อืม สามลุคแล้วชินกับกล้องชินกับสื่อที่โน่นเนี่ยยังคะแบบว่าบู this way อย่างเงี้ยค่ะ this way this way อย่างเงี้ย
อ่าก็จริงๆก็
อืม
ปรับตัวแต่ว่าก็เริ่มเริ่มชินแล้วครับรู้สึกว่าสนุกดีเวลาเจอแบบพี่ๆสื่อหรือว่าเกี่ยวกับด้านแฟชั่นเราชอบอยู่แล้วก็ enjoy มากครับ
อ่า อืม อืม
เหมือนช่วงนี้เราเดินสายต่างประเทศบ่อยใช่ไหมเดี๋ยวจะไปอีกใช่ไหม
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าแบบเริ่มมีการเดินสายแบบไปทำงานที่ต่างประเทศบ้างก็เดี๋ยวจะน่าจะมีเรื่อยๆให้ติดตามครับ
นอกจากแบบว่าฝึกเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆแล้วพวกงานโกอินเตอร์แล้วจะต้องฝึกในเรื่องของภาษาด้วยหรือเปล่า
อ่าฝึกภาษาด้วยครับ
อืม
อย่างก่อนที่จะไปร่วมงานเวลาจะไปงานต่างประเทศผมก็ต้องมีเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมครับ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราจะไปประเทศนั้นๆผมก็มีการศึกษาภาษาเบื้องต้นของเขาแบบเวลาทักทายเวลาเราไปประเทศที่เราไป
อืม อืมอย่างล่าสุดที่มิลานทักมีแบบได้พูดไหมคะ
ก็แบบว่าชาว
อ่าได
อ่าก็จะเป็นส้วัสดีภาษาอิตาลีครับ
เออแล้วเป็นไงเขาเขาตอบกลับเป็นไงบ้างครับคุณ
เขาก็เขาก็จะตอบแบบชาเขาก็ดีใจมากที่แบบ
อืม
เราพูดทักทายเป็นภาษาเขาเหมือนกับว่าถ้ามีชาวต่างชาติมาประเทศเราถ้าแบบเขาพูดภาษาเราได้เราก็จะแบบรู้สึกดีแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาแล้วฐานแฟนคลับมันเพิ่มขึ้นไหมคุณยอด follow follow ไอ จี คุณ
แฟนคลับเพิ่มขึ้นไหมผมว่าน่าจะมีคนรู้จักเราแบบเพิ่มขึ้นมากกว่าครับแล้วก็เห็นเรากว้างขึ้นครับ ก็มีแค่แบบทักทายเบื้องต้นแบบ안녕하세요แล้วก็แนะนำตัวว่ายังไงแล้วก็แบบ nice to meet you แบบ반갑습니다อย่างเงี้ย
เราคุณได้หลายภาษาเลยนะคุณบู
อ๋อครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณอ่ะ
มีภาพค่ะที่พี่พีทเขาลงรูปกับน้องมิย่าเนาะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับ
คุณก็แบบว่าอะไรยังไง
โฟกัสว่าเอ้ยคุณกับน้องมิย่าหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อจริงๆคือไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็ผมไปร่วมงานแล้วก็ได้เจอกับน้องแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ได้มีการแบบถ่ายรูปกันแล้วก็คุยกันครับ
อืมจริงๆก่อนหน้านี้เรารู้จักไหม
แค่นั้นเลย เออไม่ได้ผมกับน้องไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าผมอะรู้จักน้องว่าอ๋อนี่น้องมีย่าแล้วก็
อืม
พี่พีททองเจือก็แบบรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ก็เป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับ
อืมตกใจไม่อยู่โดนโยงข่าวว่าเอ้ยเรากับมิย่า มีอะไรกันหรือเปล่า
ตกใจไหมเหรอครับจริงๆผมไม่ไม่ถึงกับตกใจนะครับผมก็เฉยๆแล้วก็พอดี วันนั้นอ่ะที่พี่เขาเอาให้ยื่นให้ผมดูอ่ะผมก็แบบทำงานอยู่ด้วยแล้วก็อ๋อเห็นแล้วก็อ่าแต่ก็ไม่ได้แบบตกใจหรือว่าอะไร
อืม อย่างก่อนหน้านี้ได้ทราบข่าวของทางมิย่าด้วยหรือเปล่าครับบู
หมายถึงอะไรนะครับ
ได้ทราบข่าวของฝั่งมิย่าบ้างหรือเปล่า
เอ่อผมเห็นมีพี่ผู้จัดการเอาให้ดูครับผมใช่
อืมแต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะแบบว่าโดนจับตา
อ๋อไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็เลยแบบว่าไม่ซีเรียสเลยครับ
<laughs> อืมมีโอกาสได้พูดหลังจากที่เจอกันวันนั้นแล้วมีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าทักทายกันเพิ่มขึ้นไหมครับ
อ๋อหลังจากวันนั้นก็คือผมยังไม่ได้เจอน้องกับคุณพ่อเลยครับ
อืม
เจอแค่วันนั้นเลยครับ
อืมยืนยันว่าไม่มีอะไรกัน
ใช่ครับ
เลย
ไม่มีอะไรครับ
เออแล้วตอนนี้คุณโสดไหมครับคุณบู
โอ้ตอนนี้โสดครับ
อืมอืมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
<laughs> ทำไมคะทำไมถึงโสดครับคุณ
เหมือนกับว่าจริงๆก็คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมสนุกกับการทำงานมากครับตอนนี้ joy มากๆเลยเกี่ยวกับทำงานก็อยากทำงานให้เต็มที่ก่อน
อืม อืม
ครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้า เราโตขึ้นอีกนิดดีกว่าเราโตขึ้นแล้วก็เราพร้อมทุกอย่างที่ดูแลคนอื่นได้เราค่อยคิดที่จะแบบมีแฟน
อืมอย่างนี้สาวๆอกหัก ค่อนประเทศแล้วนะคะ
ไม่ก็เรียกว่าผมแบบขอโฟกัสแบบตั้งใจทำงานก่อนแบบสนุกอยู่ครับ
โอเค แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณเลยค่ะผู้จัดการหลุดขอบคุณ